ตะเพียนสองแต้มตีเลยครับ โอเคตามลุ้นกันต่อครับ ไอ้ปลาปะดึงเออเบ็ดเบ็ดตกน้ำเบ็ดตกน้ำ ไอ้ปลาปะดึงเออเบ็ดเบ็ดตกน้ำเปียกไปครึ่งตัวนะครับ <laughs> ลงไปเอาเบ็ดเมื่อกี้ครับ หมายตรงนี้เคยมีนะเข้ามาลงได้ยี่สกไซส์โลสองโลก็มีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราตามลุ้นกันครับผมว่าจะมีสักตัวสองตัวให้กลับบ้านหรือเปล่าครับ เปียกไปครึ่งตัวแล้วมันต้องได้ <laughs> โอเคครับ ครับก็สวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับหมายตกปลาคลองธรรมชาตินะครับผมนะครับ วันนี้ก็พามานั่งเล่นที่อ่าหมายคลองชวดงูเห่านะครับผมอยู่เขตอำเภอบางเสาธงนะครับผมจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม หมายนี้อ่าคลองนี้มาลงเป็นครั้งที่สามนะครับอันนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับผมคลิปแรกลงฝั่งโน้นนะครับผมทางอ่า ตรงแยกที่ติดกับคลองบางเซานะครับผมตรงใต้ต้นยูคานะครับผมคลิปที่สองอยู่ใต้ต้นสะเดานะครับคลิปที่สามก็มาอยู่ตรงนี้ครับใต้ต้นปาล์มนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็อ่าเก้าโมงสี่สิบไปแล้วนะครับผม เพิ่งจะเตรียมอุปกรณ์เสร็จนะครับผมก็ตะกี้ลองตีเบ็ดไปสองคันนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะลงหกคันเหมือนเดิมนะครับผมคันแปดฟุตหกคันเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อ่าดวงเบ็ดก็จะเป็นอ่าชินุเบอร์หนึ่งนะครับผมส่วนเหยื่อเตรียมมาแล้วนะครับผม หมักมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสูตรเหยื่อลำบ่มลูกยอนะครับ ก็ผมทำอ่าหมักไว้อยู่สามคืนนะครับผมนะครับ สำหรับอ่าวิธีการทำอ่าลำบ่มลูกยอนะครับ ก็จะมีอ่า ลำนะครับผมลำหนึ่งกิโลหรือว่าอ่า ถ้าซื้อเป็นถุงตามอ่าร้านค้านะครับผมก็จะใช้สองถุงนะครับผมแล้วก็ อ่าจะใช้น้ำกะทินะครับผมประมาณอ่าสองร้อยมิลลิลิตรนะครับผมหนึ่งขวดนะครับผมแล้วก็อ่า ไข่เป็ดนะครับผมไข่เป็ดสองฟองนะครับผมแล้วก็จะใช้เป็นหัวเชื้อลูกยอนะครับผมหัวเชื้อลูกยอหมักนะครับผมสองทัพพีนะครับหรือใครไม่มีหัวเชื้อลูกยอก็จะใช้เป็นอ่าลูกยอสุกก็ได้นะครับผมเลือกที่มันสุกเลือกที่มันสุกมากๆครับออกจะเป็นสีดำๆนะครับผมนะครับ กลิ่นมันค่อนข้างจะดีนะครับผมนะครับก็มาคลุกกับอ่าลำนะครับผมแล้วก็ ใส่ถุงพลาสติกนะครับแล้วก็มัดปากถุงก็เก็บไว้จากสามคืนนะครับผมนะครับ แล้วก็ก่อนมาออกหมายก็ผสมกับ ขนมปังนะครับเก็บไว้อีกคืนนึงนะครับแล้วค่อยเอามาออกหมายนะครับผมนะครับส่วนวิธีการทำลำบ่มนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปถัดไปถ้ามีโอกาสถ้าว่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำวิธีการทำลำบ่มให้รับชมกันนะครับผม ตะกี้ก็แดดออกดีนะครับผมตอนนี้เริ่มจะล่มมาอีกแล้วครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับ ไม้ได้หลายไม้ก็น้ำท่วมนะ <laughs> อย่างคลองเจ้าตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะนะครับแล้วก็น้ำก็ไหลแรงด้วยนะครับผม บางหมายบางจุดที่เคยนั่งตกปลาได้ ตอนนี้ก็โดนน้ำท่วมไปหมดแล้วนะครับ ไม่เฉพาะคลองเจ้าครับคลองอื่นๆก็ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนมันลงเกือบทุกวันนะครับผม วันนี้มาถึงก็เห็นน้าคอยกยออยู่ด้านในนะครับผม จุดเดิมครับตรงใต้ต้นยูคานะครับผม จุดแรกที่ผมมาอ่าตกครั้งแรกนะครับ ก็เห็นเห็นน้าเขายกยอวันนั้นนะครับ ผมจำได้ได้ปลา ปลาจีนนะครับผม ตัวสองโลกว่าได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดเพิ่มอีกสี่คันนะครับผมตอนนี้ลงไปสองคันแล้วยังเงียบอยู่เลยนะครับผ่านไปสิบนาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปลงเพิ่มอีกสี่คันครับผมไป มาแล้วครับแต้มแรกครับ เป็นปลาตะเพียนครับผม โอเคครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบสองนาทีนะครับผม ตามลุ้นกันดูครับผม สักบ่ายสองบ่ายสามนะครับผม สักสองสามชั่วโมงนะครับผม ตะกี้ได้ปลาตะเพียนมาแต้มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูครับ วันนี้จะมาหรือเปล่าครับผม อันนี้เป็นทางเข้านะครับผม ถ้าวิ่งไปด้านหลังฝั่งโน้นครับก็จะเป็นอ่าคลองบางเซานะครับผม หรือว่าจะวิ่งเลยไปทางคลองเจ้าก็ได้ครับผม จอดรถอยู่ข้างทางได้ครับผม ก็ รอบแรกที่มาลงนะครับผม นู่นจะลงตรงอ่า ต้นยูคานะครับผม รอบที่สองก็มาลงตรงต้นสะเดาตรงนี้นะครับ วันนี้ขยับมาตรงต้นปาล์มนะครับ เอ้ยปลาปลาดึงเอาเบ็ดเบ็ดตกน้ำเบ็ดตกน้ำ โอ้ย <laughs> เราก็ดีใจเล่นมาเป็นปลาชักเกอร์เฉยเลย ไอ้ไอ้ ไอ้เราก็คิดว่าเป็นยี่สก <laughs> เป็นปลาชักเกอร์นะครับผม ลากเบ็ดลงในน้ำไปนะเมื่อกี้ เปียกไปครึ่งตัวนะ <laughs> ลงไปเอาเบ็ดเมื่อกี้ครับ ไม้ตรงนี้เคยมีนะเข้ามาลงได้ยี่สกไซส์โลสองโลก็มีนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราตามลุ้นกันครับผมว่าจะมีสักตัวสองตัวให้กลับบ้านหรือเปล่าครับ เปียกไปครึ่งตัวแล้ว มันต้องได้ <laughs> โอเคครับ ปลาตะเพียนครับ คันนี้เพิ่งจะตีลงไปนะ นี่ ปลาตะเพียนครับผม ตะเพียนสองแต้มตีเลยครับ โอเคตามลุ้นกันต่อครับ ปลาตะเพียนครับผม ยังไม่ได้ปลานิลเลยครับได้แต่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนครับผม นั่งรอปลานิลกับปลายี่สกอยู่ครับยังไม่เข้าเลยครับผม โอเคครับตามลุ้นกันต่อครับ
เฮ้ยยอ โอ้ยชัดเจนเลย
ตะเพียนอีกแล้วครับ <laughs> วันนี้ได้แต่ปลาตะเพียนเลย โอเคครับผมมาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับผมตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้วนะครับผม วันนี้เป็นวันที่นั่งตกปลาได้นานมากครับผมสี่ชั่วโมงนะครับ <coughs> สี่ชั่วโมงนะครับผม <laughs> อ่าสิ่งที่เราตามหาทั้งวันวันนี้ไม่เจอนะครับผมปลายี่สก นะครับ หรือแม้แต่ปลานิลก็ไม่มีแวะมาทักทายเลยครับวันนี้ <laughs> นะครับ ได้แต่ปลาตะเพียนนะครับผม วันนี้หมายนี้ไม่มีใครมาตกปลาเลยครับผมมีฝั่งนู้นนะครับที่มีน้าเขามายกยออยู่สองคนนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานกันนะครับผมหมายปลาตะเพียนครับวันนี้ ก็ผลงานวันนี้นะครับผม ได้แต่ปลาตะเพียนมานะครับผมสิบกระแต้มนะครับ ไส้ก็กำลังทอดเลยครับ ตามหายี่สกไม่เจอครับวันนี้ ปลานิลก็ไม่มีแวะมาทักทายเลยครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผม สภาพใหม่นะครับผมคลองชวดงูเห่านะครับ ก็เดี๋ยวจะปักพิกัดไว้ให้ข้างล่างของคลิปเหมือนเดิมนะครับผม ว่างๆก็มานั่งตกปลาเล่นพักผ่อนได้ครับผมนะครับ หมายตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมาตกเท่าไหร่นะครับผม อาจจะปลามันไม่ค่อยเข้านะครับผมนะครับ มันเข้าอยู่ห่างๆครับแต่ถ้าจะนั่งพักผ่อนนั่งเพลินๆชิวๆก็มาได้นะครับผมนะครับ โอเคครับช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมฝากอ่านะนะฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผมนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผมนะครับหมายหน้าไปออกหมายที่ไหนก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้อ่านะนะมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับผม หมายนี้ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ